สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาพบพ้อคือเก่าเช่นเดิมครับ มาชี้เป้ารถ ขนเงินขนทองเข้าบ้าน มาชี้เป้ารถสร้างอาชีพ เอาเมื่อนี้ครับได้นำเอารถคันที่ประหยัดประหยัดแล้วอึดถึกทนครับขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันครับทิ้งยุคนี้นี่ต้องเป็นเพิ่นละครับ ยกให้เลยกับ Isuzu TFR <laughs> เอาตามเบิ้งครับผมจะสวยงามขนาดไหนนี่พาท่านผู้ชมมาพิจารณาเบิ้งครับผม เอาตามเบิ้งครับ นี่ครับนี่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  กับ Isuzu TFR ตัวสเปคแคป SLX เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวพิเศษจังไหนครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งที่แผ่นเพจ <laughs> เพราะว่ารถคันนี้ครับนี่ หน้าตาแบบนี้เดิมๆล้อๆประหยัดน้ำมันอยู่นะครับสำหรับรถกระบะคันนี้ เอาลองเบิ่งไกลๆรอบคันครับนี่สิสมราคาเพิ่นบ่สำหรับรถกระบะคันนี้บอกเลยว่า สีสันสวยๆงามๆเดิมๆครับ มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งภาษีกาท่านว่า67ครับ เอาเริ่มต้นจากทางหน้ากันไปก่อน นี่ครับนี่ทางหน้าก็สิเห็นแน่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนี่ครับว่าเป็นสาระการใช้งานเนาะว่าโดยรวมรถคันนี้บอกเลยว่าเดิม100%นะครับ ถือว่าเป็นสภาพหนึ่งในพันก็ว่าได้ว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งที่ทางช่องแอ๋วนุแฟนเพจมาฝากมาต้อนมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับ นี่ เอานี่เริ่มต้นจากซุ้มล้อรอๆกันใหม่ๆครับนี่ ดอกยางหนาๆครับหนวดหลายๆจังสี่ดอกลึกๆใส่งานกันยาวๆสำหรับรถกระบะ ISUZU TFR ซุ้มล้อแห่งครับนี่แห้งๆเลยครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งเด้อครับนี่ขอบล้อครบชุบเป็นสแตนเลสนะครับว่าเป็นโครเมียมขอบล้อด้วยสแตนเลสนะครับนี่แล้วก็คัดซี่ครับ คัดซี่สวยเลยครับคัดซี่เดิมๆนะครับใหญ่ๆสวยๆเลยครับ นี่คัดซีเดิมๆจากโรงงาน รถคันนี้เป็นรถแคปนะครับ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา เอกสารพร้อมโอนนี่รถคันนี้เอกสารพร้อมโอนครับนี่เอาท่านผู้ชมเบิ่งแล้วพิจารณากันเบิ่งไปพร้อมครับนี่ด้านซุ้มประตูให้เบิ่งก่อนนี่มีเม็ดอาร์กอยู่คือเก่าครับนี่ฟังประตูด้านซ้ายผู้โดยสารนะครับ <laughs> นี่ท่านผู้ชม ประตูบ่เคยแกะออก นี่ให้เบิ่งใกล้ๆให้ชมกันชัดๆ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยพาวเวอร์ นี่ครับพื้นพรมปูก็ยังเป็นพื้นเดิมนะครับ จากโรงงานกันเลยสำหรับพื้น รถกระบะคันนี้เนาะเป็นพรมเป็นผ้าทางในสะอาดครับบ่มี สันบ่มีสการที่ว่าขึ้นสนอกสนิมเอาเบิ่งทางด้านแคปกันซะก่อนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับ ยังบ่ทันได้กวดทันได้ดูดฝุ่นนะครับลำโพงมีนะครับ เครื่องเสียงมีลำโพง ทางด้านหลังคาผ้าใบกา สะอาดอยู่นะครับบ่มีรอยเจิมครับฟืนไฟหลังคา เปิดเบิ่งครับออกนะครับฟืนหลังคาออกนะครับโอ้ไฟหลังคาออกครับนี่ เอาเบาะงามๆครับนี่เบาะหนังด้านหน้าเป็นผ้ากำมะหยี่นี่ภายในคอนโซลบ่มีรอยแตกครับ นี่คันคอนโซลไม่แตกนะครับเอาขอบประตูหิ้มประตูเพิ่นบอกเลยว่าเดิมๆครับนี่มีร่องอยู่หม่องเก่าจังซี่ครับว่ารถเดิม 100% ครับมีรอยเม็ดอาร์คให้เห็นพร้อมลงมาตามตะเข็บตะเข็บจังซี่ล่ะครับนี่เอาท่านผู้ชมเห็นแล้วสนใจก็ลองพิจารณากันเบิ่งเด้อนี่ก็กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับเอาปิดประตูประตูกรึบกรึบครับบ่ย้อนนะครับนี่ประตูไม่ย้อนมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆครับรอยขีดรอยข่วนอาจจะมีการขับรถบุกเบิกเบิกเบิกจักหน่อยเนาะ <laughs> นี่ครับนี่มาทั้งด้านหลัง ล่วงได้ครับนี่กระจกหลังนี่ก็ ร่องดอกยางดีๆนะครับมีพื้นกระบะแม็กไลเนอร์โอ้ให้พร้อมนะครับนี่เอาเบิ้งสุ่มล้อครับนี่มีการฉีดพ่นกันสนิมมาเรียบร้อย สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่เอาไปใส่ลุยๆครับนี่คัดส่งคัดซี่สวยครับยางดีทั้ง4เส้นเป็นล้อแม็กขอบ14นะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานสำหรับท่านที่มักของแบบว่ามักแบบเดิมๆครับนี่รถกระบะเบิ้งทั้งท้ายครับนี่สวยครับนี่สติกเกอร์ power swing ยังคือเก่ายังเหลือคือเดิมครับเอาเบิ้งทั้งใต้ท้องสะก่อนครับให้เบิ้งก่อน ครับนี่ล้ออะไรมีนะครับโชคสวยครับนี่เอา ใต้ท้องครับเผาเพิ่นแห่งกินกินนะครับนี่ท่านผู้ชมผู้ที่สนใจเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้เบิ้งครับว่าท้ายเดิมบ่นี่ครับนี่นี่นี่ ตัวนี้มีเม็ดอาร์คให้เห็นคือเก่านะครับนี่เม็ดอาร์ค ไล่ลงเลยครับนี่เม็ดอาร์คครับนี่บอกเลยว่ารถคันนี้ท้ายเดิม 100% ครับบ่เคยถืกชนถืกตำมาเบิ่งครับนี่ด้านภายในกระบะไลเนอร์บ่มีสนิมนะครับเอาท่านผู้ชมที่สนใจครับนี่ลองพิจารณากันเบิ่งด้านนี้กับเม็ดอาร์คยังคือเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังเหลือเหมือนเดิมครับนี่สำหรับรถกระบะ ISUZU TFR ครับนี่เอาคันสวยๆงามๆครับมาชี้เป้ามาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากับรถที่ประหยัดน้ำมันครับนี่ขึ้นซื้อเลยนะครับสำหรับรถกระบะที่ประหยัดน้ำมัน <laughs> ตัวนี้ทั้งด้านขวานี่ด้านคนขับนะครับล้อนี่ก็สวยครับล้อเป็นล้อแม็กขอบ14ครับยางนี่ใส่ยาวๆเลย นี่ครับนี่ซื้อไปแล้วมีแต่เงินเติมน้ำมันอย่างเดียวครับบ่ต้องไปซ่อมอย่างอื่นบ่ต้องไปเฮ็ดยากใส่อีกโดนนะครับนี่คือ ให้เบิ่งทางใต้ซะก่อนครับนี่ นี่ทางด้าน คัดซี่นะครับนี่ กระบะสวยๆครับนี่ขอบนี่ก็เป็นขอบสแตนเลสนะครับมันจะชุบโครเมียมครับนี่ขอบสแตนเลสเอาให้ท่านผู้ชมพิจารณาสนใจรายละเอียดนี่ครับกับราคาแล้วบอกเลยว่าโอ้โหสมน้ำสมเนื้อนะครับสำหรับรถกระบะคันนี้นี่เอาภายเบิงภายในด้านคนขับครับนี่ฝั่งขวามือก็มีตำหนิอยู่หน่อยๆคือมองนี่ครับนี่เบาะนะครับมีรอยแตกนิดนึงแต่ว่าก็บ่เป็นสาระการสำคัญการใส่งานนะครับนี่ร่องตับประตูยั่งคือเก่านะครับ ร่องเดิมๆครับนี่สำหรับประตูครับนี่สติกเกอร์ ด้านข้างคนขับครับนี่สติกเกอร์อัตราล่มยางนะครับเหลือเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนี่ครับนี่เอาท่านผู้ชมกับพิจารณากันเบิ่งนะครับเด้อสนใจรายละเอียดสอบถามได้เลยครับตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ สำหรับประตู เม็ดอาร์กยังคือเก่าให้เห็นเหลือคือเดิมนะครับเม็ดอาร์กนี่ครับนี่เอาเบื้องด้านนี้ครับนี่หัวมุมประตูบ่เคยแกะเคยแง้มครับนี่เดี๋ยวภาพเบื้องข้อด้านห้องเครื่องครับ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาไปพร้อมๆกันเดี๋ยวค่อยมาติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งก่อนว่ารถคันนี้ เป็นตาใส่บ่ <laughs> ครับนี่เอาท่านผู้ชมผู้สนใจก็พิจารณาเบิ่งเด้อรถน่ะสวยๆงามๆสภาพเดิมๆเปิดให้ท่านผู้ชมราคากับพิเศษเป็นรถที่ว่าน่าใส่อีกคันหนึ่งครับด้านหน้าล้อๆเต็มๆจังซี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งเลยครับ นี่สำหรับห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเบิ่งไกลๆชมกันไปนํครับนี่ รถกระบะ ISUZU TFR ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษครับนี่ตัวนี้ครับนี่เอาสตาร์ทบึ้มๆเทื่อเดียวบ่ได้เผาหัวครับนี่แผ่นเพจเดิมมีหมุดมีเม็ดอาร์กนะครับเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์กเดิมๆจะท่านจะเห็นเลยตัวนี้จะเป็นแบบรถ TFR 54 SP YS ครับนี่คัน YS นี่ไหมบอกว่ารถรุ่นพิเศษครับนี่ <laughs> เอาท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเด้อสำหรับรถกระบะคันนี้ครับนี่น่าใส่อีกคันหนึ่งที่อยากฝากจากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณากันแอร์เย็นเพลงเพราะครับเครื่องเสียงมีพร้อมสตาร์ทรถให้เบิ้งบึ้มๆกันเลยสำหรับรถคันนี้เนาะครับนี่เอาท่านผู้ชมเบิ่งเอาพิจารณากันไปพร้อมเพื่ออยากเอาไปใส่ติดเงื่อนติดซ่านเอาไปเป็นรถประจำครอบครัวเนาะจังนี่ห้องเครื่องนี่ครับเม็ดอาร์กยังคือเดิมนะครับให้ท่านได้เห็นกันเดิมๆเลยบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมแท้ 100% ครับนี่ด้านสติกเกอร์ฝากระโปรงยังคือเก่านะครับให้เห็นคือเดิมนี่ท่านที่มองหารถประหยัดน้ำมันรถใส่งานน้ำบ้านแบบง่ายๆสบายครับรถดีง่ายๆราคาประหยัดนี่ครับนี่ขออนุญาตแนะนำท่านผู้ชมกันเอกสารพร้อมโอนครับนี่พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของกันเลยในราคาพิเศษเอาเดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งก่อนเนาะสตาร์ทบึ้มๆเลยครับนี่นะเบรกมือใส่ได้นะครับ นี่ครับนี่ เปิดฟืนเปิดไฟใช้ได้นะครับไฟเฟยดีหมดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เกน้ำมันทุกอย่างใส่ได้ครับใส่ได้ครบนะครับนี่น้ำมันแอร์เย็นครับนี่โอ้โหแอร์เย็นครับเพลงเพราะครับนี่ แอร์เย็นมีจอดิจิตอลพร้อมเอาเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องสักวันครับ นี่ เครื่องยนต์ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเงียบๆกันเลยครับเดี๋ยวพาขี่เบิ่งครับ ว่ารถมันแล่นดีส่ำใดจักรอบหนึ่งเนาะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันครับนี่ ครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดแอร์นะครับผมบ่ได้นั่นไว้ก็เลยส่งจากนั่นจักหน่อยครับเครื่องก็เลยนั่นนิดนึง เครื่องก็เลยเซินพอเปิดแอร์ครับ พิจารณากันเบิ่งครับหม้อน้ำเย็นดีครับนี่ น้ำเต็มๆนะครับ น้ำวนดีๆครับนี่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปขี่ล่องเบิ่งครับ <laughs> นั่นครับนี่เอาโอ้เย็นครับนี่เย็น เนี่ยปลดเกียร์มือ เอาเกียร์ถอยนะครับ ปลดเกียร์มือแล้วก็นี่ครับนี่ เอาเกียร์ถอยนะครับ ปลดเบรกมือไม่ละบ่ผิด ปึ๊บ ไป ล่องรถครับ เกียร์2นะครับนี่ เปิดแอร์เย็นสบายครับ ท่านที่มองหารถใช้งานราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบสุดยอดนี่ครับ เปิดไฟดีก่อนครับใช้งานได้ตลอดได้ทุกอย่างนะครับนี่ สุดยอดครับ อันนี้เกียร์3ครับนี่ เอา ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า มาผู้เดียวครับเพราะมีตากล้อง เกียร์นิ่งๆส่ำใดนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันพร้อมตัดสินใจกันไปนำครับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย เพราะว่าอยากให้เบิ่งแบบละเอียดครับ ว่ารถคันนี้บอกเลยว่าขายกันราคาตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพที่ท่านเห็นเลยครับ นี่เกียร์3นะครับ เกียร์3ขึ้นลงเกียร์2นี่ไป เกียร์3ครับนี่เกียร์3ดีๆครับนี่ นิ่งๆนะครับเกียร์นิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งครับนี่ที่ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา ราคาเปิดจำหน่ายขายกันบ่แพง ท่านที่สนใจ รีบจักหน่อยครับช่วงล่างแน่นๆครับบ่ดังกึดๆกัดๆเกียร์บ่หอน ราคาพิเศษเพียง 119,000 บาทนะครับ <laughs> นี่ ว่างบ่ผิดนะครับ 119,000 บาทครับ กับรถสภาพสวยๆดีๆแบบนี้ครับนี่กระจก เป็นลงโดยไฟฟ้านะครับ นี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันหลังคาสวยครับบ่มีรอยเจิม นี่ เก็บไม่ขึ้นทุกตัวทุกอันนะครับ นะ นี่ พาท่านผู้ชมเบิ่งแล้วฟังเสียงแลนครับ นี่ เอาท่านที่สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ สำหรับรถกระบะ ISUZU TFR นี่ครับนี่ นี่คือจอดนะครับนี่ อึบ เอาสำหรับท่านที่สนใจ รายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ สำหรับรถกระบะคันนี้ขายกันพิเศษในราคาเพียง 119,000 บาทครับเอกสารล้นๆพร้อมโอนกันทันทีท่านที่สนใจรายละเอียดติดต่อได้เลยราคานี้ ครับส่งได้นะครับระยะทางบ่เกิน300กิโลนะครับราคานี้เนาะเอาท่านที่สนใจรายละเอียดสอบถามได้เลยนะครับ ว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ